เอาละครับ สวัสดีครับเพื่อนๆจี๊ปเชอโรกีตัวโฉมมนนี้นะครับ เก็บรายละเอียดลึกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม สมบูรณ์แบบแล้วครับ ครบทุกอย่างเลยในตัวของ Adventure ที่จะ ไปตะลุยได้ทุกที่เลยนะครับ ความสูง 10 นิ้ว ยางเบอร์ 37 ชุด wide link ของเรา handmade ครับผม รายละเอียดลึกเลยคันนี้จัดให้เต็มที่ครับ ความสมบูรณ์แบบ สวยงาม ลงตัวที่สุดแล้วครับ ตอนนี้ พร้อมแล้ว แข็งแรงหรือเปล่า สุดยอด นะครับรอบๆตัวรถใส่ซะเลย โอ้ย มองกล้องเลย โอ้ย คันนี้ครับ ครบจริงๆครับคันนี้ ขอบอกเลยว่า สมบูรณ์แบบเต็มที่นะครับ ผลงานของเราคุณภาพ ขอให้มาก่อนแล้วกันนะครับผม ไม่ต้องคิดเยอะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว นายแบบของเราก็ ทำงาน เข้มแข็ง แข็งแรงไหม ซุปเปอร์ไหม เป็นซุปเปอร์จิ๊บเชอโรกีเลยนะครับ ตอนนี้ ลงตัวสุดๆอ่ะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวดูรายละเอียดที่งานกันเลย ได้ อ่ะ เดี๋ยวดูที่ล้อก่อนนะครับ คันนี้ได้เป็นยางแม็กซิสเทพาดอนะครับ เบอร์ 37 นิ้ว กระทะได้เป็นเอเชีย นะครับผม โป่งได้เป็น MT ครับ snorkel ได้เป็นเชอโรกี นะครับ ส่วน light bar แก๊ปหน้านี่เป็นของรุ่น ไฟหน้าเป็น light bar ยาวเพิ่มแสงสว่างนะครับ rack หลังคา handmade high lift jack เป็น high lift บันไดของ handmade ครับ รายละเอียดคันนี้ลึกพอสมควรนะครับ กันชนก็ของ handmade อีก winch เป็น Top Speed เสริมแสงสว่างด้วย หลอดไฟเพียหนึ่งคู่ เสาวัดระดับ หนึ่งต้น นะครับ ระบบบังคับเลี้ยวเวอร์ชั่นที่ 5 กันสะบัด RTC ไนโตรเจน ประคองกระปุก สปริงสกายแจ็คเกอร์ โช้คเป็น Profender ปรับ 8 ระดับ ชุดหน้า wide link ครับ handmade ถ้อยเสียมา header ท่อสูตรชุดนี้ สมบูรณ์แบบเลยนะครับ เสียง ดีเสียงเพราะมากนะครับแหนบเป็น GT กันชนท้ายของ handmade ครับ เสริมด้วยบานสวิงอีกอันนึง เพิ่ม ให้อีกอันนึงนะฮะบันไดหลัง โอเค รายละเอียดครบชุดนะครับ สวยงามลงตัวแล้ว อ่ะ เสร็จแล้วนะ มา ขอบคุณครับเลย นี่ ขอบคุณครับหน่อย